ของที่ได้มาจากกระต่ายเลยนะครับ
หลบทันไหมเนี่ย
เรือแล้ว
หลบทันไหมเนี่ย
พวกอยู่ไอพวกอยู่ในเรือไม่รอดไอ้เหี้ย
ไอแตก
สวัสดี
ไอแตกกิ้งอยู่ไอแตกกิ้งอยู่
แต่กิ้งอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์
อยู่ในเรือ
นี่แหละ
แต่กิ้งมันต้องเดินไปเดินมาแน่นอน
นี่
ไปปวดปอบหอย
ปอบไปเห็นฉายาแล้วอุบาททุกรอบเลย
หอยแล้วทมไงสัตว์อุ้ยตกน้ำ
อุ้ย ถลามตกน้ำไปแล้ว ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อยู่เซิร์ฟไทย
ปลาทองด้วยฉลามส้ม
ฉลามส้มมี
ปลาทองปลาทองเขาเรียกปลาทอง
เปลี่ยนสีทุกวัน
แล้วแต่อารมณ์ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่คือถือต้นกล้วยรูปปลาไอ้เหี้ย
โคตรเหมือนถือกล้วยต้นกล้วยอะไรเงี้ยเวลากระทงไง
ไอ้แพทอะถือใบตองเงี้ย
ถือใบตองเออใช่เหมือน
ถือใบตองใบตองมาฟันดิผมยังไม่ทำผมยังไม่ตัดต่อเลยทั้งคาเคนทั้ง
อ้าวอู้
ดีฟไม
ทาเคนผมไม่ได้เอาอะผมเอาดีฟไมล์ลงเลยเที่ยวเดียว
ผมมีคนบอกให้ผมทำไงผมก็เออทำไปไม่ได้อ้วกพอดีว่าจะทำเว้ยพี่มาช่วย quest คาเคนหน่อย
ทาเคนนี่ลง70 80กันให้ผ่านก่อนดีกว่าเอาค่อยทำ
ผ่านแล้วได้ผ่านแล้ว
ผมว่าต้องมีใครสักคนทำคลิปสอนคุมหางสักหน่อย ผมว่าเซิร์ฟไทยไม่มีใครคุมหางได้เป็นสักคนหรอก
ไอ้เหี้ยมันตั้งไม่ได้วะ
แค่ตีมันแล้วก็หลบดีๆแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
ทั้งดิคนก่อไฟในตำนานที่ไหนอะ
พวกหางหลัง
ก่อแล้ว
นักก่อไฟในตำนาน
พวก
นักก่อไฟตำนานมันมีด้วยเหรอวะ
นี่ไงนักก่อไฟมาที่ไรหน้าที่ก่อไฟ
หางหลังมันจะคุมยากกว่าหางหน้า
เฮ้ย
ก่ออีก
เพราะว่าหางหน้าพอหายไปแล้วก็ช่างแล้วไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปอยู่กับมันแล้ว
เออใช่ skill ฟิโอน่าซ่อมโล่มันมายังครับ
ต้อมโล่อะไรวะ
มันมี skill ตีโล่อยู่
skill ซ่อมโล่เอาออกไปได้นานแล้วครับ
ตอนนี้โล่ยังไม่แตกเลยผมงงมากเลย
แต่ก่อนฟิโอน่าจะมีโล่แตกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีโล่แตกนะ
ใช่
แล้วจะเหลือไอคอน buff โล่มาทำเดือยแล้วเนี่ย
อ๋อเขาเอาขี้เกียจเอาออกแล้วมั้งครับผมว่า
เมื่อก่อนจำได้ตอนเล่นใหม่ที่เล่นโล่แตก
ผมจำได้ว่าก่อนมันมีโล่แตกอยู่
ไม่ก็ยังไม่อัปเดตเพราะว่าไทยมันก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้อัพเลยนะ
แต่พอไปดูวิกิปุ๊บบอกมี skill โล่แตกอยู่ผมงงมากเลย
skill โล่แตกเขาเอาออกไปแล้วครับ ถ้าอ่านดีๆเขาบอกว่ารีมูฟไปตั้งแต่ patch ไหนแล้ว
อ๋อแล้วอ่านไม่ครบแน่เลย
ยังไม่ยิง
เฮ้ย
ฟิโอน่าโล่แตกไปที่หาหน้าดู
แต่ว่าฟิวหน้าน้ำแตกนี่ก็ใช้ได้
ได้เลย
แต่ก่อนนี่รักษาโล่กันเป็นตายครับต้อง perfect block อย่างเดียวไม่ยอมบล็อกเฉยๆกันเลย
ตัวนี้เป็นบอสที่ยากมาก
รักโล่ รักน้ำรักปลารักโล่
เดี๋ยวก่อนปลากูหายไปไหนเอาเจอแล้ว
โล่แตกชีวิตจบฟิโอนะ
โอ้โหไม่จบก็บ้าแล้วโอ้ยอย่าไป
โล่นี่เหมือนชีวิตของฟิโอน่าเลยโล่แตกทุกอย่างจบ
ต้องมีตากันบ้างแหละ
มีดิอุกกาบาตลงหัวต้องมีแน่นี่ไงสักดอก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้ล่ออันนี้ให้ล่ออุกกาบาตไปวิ่งชนบอสอะ แล้วบอสจะเหงา
บอสอุกกาบาตขึ้นไป
แล้วบอสมันจะเหงาแล้วบอสมันจะเหงาล่อไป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 เอาโดนตูตัวเอง
อุ้ย
โอ้โอ้
โอ้โห
เอ้าอยู่ใต้ขาบอสบอส
รอดได้ไงเนี่ยฮัลโหล
เฮียรอดเฉยว่ะ
รอดเฉยเลยกูกิ้งกันไปกลางกองไฟแล้วเมื่อกี้นี้
นี่ไงลงหัวบอสเอาไปโดน
เนี่ย
เสร็จไปสาม
จะไปสามแล้วว่ะ
สอง
เฮ้ยมันฟันอยู่ระวังนะเฮ้ย
หลบกันแล้ว
ชุบแป๊บ
เฮ้ยมันไฟ
ลูกไฟลูกไฟ
เดี๋ยวนี่ไฟใครวะ งง อุ้ย มันฟาดฟันเราเฮ้ยกดผิด
ถ้าเกิดพวกเราใช้ meteor ก็บอกด้วยนะว่าใช้อ่ะเดี๋ยวคิดว่าของมอส
ใช้ meteor บอกกันด้วยนะครับผม EV ทั้งหลาย
จากปกติวิ่งเข้าบอสจะไปวิ่งหนีบอส
อุ้ยโอ้โห
แต่ทำไรวะ
ไม่รู้กิ้งไปแล้วงงตัวเอง
เกิดอาการกริ้ง
ตั้งโล่ดีๆอยู่ตัวลอยงงเลย
กิ้งก็มา
แต่ตั้งโล่สูง
ที่มีใบ
ชิบหายแล้ว
น่าจะตั้งผิดจังหวะ
มีอันติบอกด้วยนะจะได้ใช้พร้อมกัน
ขอบคุณครับเพื่อนคุณ ขอเวลาสัก5 นาที
อะไรวะกูบาปะวะ
อย่าเพิ่งมาทางนี้
นี่คือไม่กล้าแดกยาเลยอุกกาบาตตกใส่หัว
ใช่แรงมาก
ผมวางฮิวไว้ตรงนี้แล้ว
อุ้ยโอ้โหเลือดไหลแปรไหลคิวขอยิ้วหน่อย
อุกกาบาต
ตบหลังเสาก่อนกินยาแบบอย่าเพิ่งทำอะไรหนู เฮดมานาชิวขึ้นรู้สึกดี
วางฮิวปุ๊บอุกกาบาตตกใส่ได้
ยืนหลังหิน ปลอดภัย คำรามไหมเฮ้ย
เอาไงเอาไง
มันอุกกาบาตปะเนี่ย
อุกกาบาต
อุกกาบาต
ไม่กล้าเข้ามุมเลยเนี่ย
เข้ามุมนี่กิ้งไม่พ้นนะ
ทำไมจับดิ
นี่จังหวะตีพอดีแม่ง
อุ้ยเอ้าฟันไม่โดนกูสังกันในบ้า
อันติมีบอกด้วยนะ ได้ใช้พร้อมกัน
ผมยังไม่อยากใช้
ผมยังไม่มี
เราเต็มก่อนค่อยว่ากันทีเดียว เฮ้ยอย่าหงายท้องสิ มันทำอะไรวะมันทำอะไรวะฟันลงหัว
เดี๋ยว
มีเคียวมามีเคียวลงมาไหม
ฮะ
แต่บู
หรือว่าเป็นอีวีเวทอย่างเดียว
อุ้ยอ้าแสบ
เฮ้ยทำไมจับ
เฮ้ยเฮ้ยจับจับ
แคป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 
กี่วิเนี่ย
วิ่งเข้ามาฟัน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 อันนี้
เฮ้ยมันเหงา
เหงาอ่ะเหงาอ่ะ
นางเหงาอีกแล้ว
โดนทีเสร็จเหงาเลย
โดนถีบแล้วเหงาเลย
โดนถีบแล้วเหงา
ก็บาดลงหัว
ก็บาดโอ้เต็มหัว
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟไหนเอาที่มันรอดได้นะตรงนี้
ตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เอาเปิดตรงนี้แล้ว
เปิดแล้วเปิด
ไปมา
มานี่มานี่มานี่
ไม่ไปเปิดอันที่มันรอดไม่ได้เสร็จเลย
40หรอตอนนี้ไอ้เหี้ยกำลังดูเวลาตอนนี้ 4 ทุ่ม 40ใช่ไหมอีก20 นาทีเดี๋ยวแปลงร่างหลังๆแล้วกัน
ระทมจงฟื้นคืน
ต้องล่อมันเข้ามาในไฟให้มันไม่งั้นให้มันอาบแสงไฟไม่งั้นมันตีไม่ได้
มันอ่อนแอ
คือร่างเนี้ย Death's Shadow จะเป็นอมตะต้องเปิดแสงนะครับบางคนไปตีมันอยู่นั่นแหละไม่โดนน้ำเฟย
แข็งจังหวะมันไล่
ลงอันตีใหญ่เลยลงไม่โดน
นอนแห้ง
อยู่ข้างหลังยังโดนอ่ะคือมันปาดไปไหนปาดไกลเกิน
ตัวหมดเลย
โอ้ยเชี่ยโดนเฉย แสงไฟ
โอ้โห
ตอนนี้นะ
เสานั้นเลยเสานั้นเลยเปิดเลยอ้าว
จะได้ของเลย
คือต้องข้อควรระวังคือมันจะมีเสาที่มันไม่สามารถลอดหลังเสาได้อ่ะอันนั้นโคตรแย่
ติดหลังเสา
มันจะมีกองหินอยู่อ่ะมันจะเดินลอดไม่ได้เว้ย
อ้าว
จะมีอยู่เสาเดียว
ผู้ถูกทอดทิ้งใช่ไหมเนี่ยฟิลหน้า
เสาไหนวะเสาข้างหน้านี่หรอ
เสานู้นฝั่งนู้นฝั่งที่ไก่ก้อยอยู่ไก่ก้อยอยู่
เอโอชุบหนู
มันจะมีเสาดักอยู่
Come on come on come on baby
sniper
เฮ้ยโอ้สวยเลยสวยเลย
ฟาดนะไม่ทันละ
จะบอกว่าบอสตัวนี้มันบางมากแต่ว่า damage แรงเพราะมันคือนักเวท
ฟันดีขี้แตก
ขี้แตกเลยแรงมาก
ตัวนี้ปิวเลย
defense ผม 7,200 อ่ะผมฟาดทีนึงไม่หายไป 3,000
ก็ไม่ได้โอพี่โดนดอกเดียวตายเปิดไฟครับเปิดไฟตรงนี้
โอ้ยเฮียแม่งปาดหลังไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนั่นไง
โอ้ยตายกันร้อย
5,100 โอ้โห
ไอ้เหี้ยต่อตายกันว่าเล่นเลย
ฟาด1 ต่อ 1เลยบ้าเพิ่งเกิดมาตายหายอะ
โอเคไฟดับแล้วไฟ
หายไฟ
แต่อุกกาบาตมาแทน
เมโทรต่อ หายไฟเมโทรต่อโคตรแย่
ใครมีใครจะ ulti ปะเนี่ย
กูว่าจะ ulti ไม่ทันละกูตายแล้ว
ถ้าอุกกาบาตตกฟิโอน่ากดตั้งโล่สูงไปเลยไม่โดน damage แน่นอน
ไม่ทันนะเอ้ยไม่โดนอุกกาบาตรอบโดน
ของเรา
อุกกาบาตใหญ่นะ
อุกกาบาตใหญ่ตั้งโล่สูงก็
ใช้ต่อ
กันได้หมดเลยฮัลโหลหนูเมียตีนะ
ใครมี ulti ต่อเลย
นอนอยู่นี่
โอ้
อุกกาบาตใหญ่
ของใครวะ
ของเรา
ของเราเหรอ
ที่เมื่อกี้ลง
โดนไป
ลงรัวว่า เบรกแล้วเบรกแล้ว
อันนี้ของมัน
โดนเต็มหัว
ไม่ทันแล้วพี่โดนแล้ว
ฟอสเฟงเอาตะบ่อยยังวะ
กูยิงเวทฟรีเลยแม่ง มีท่ามาตา
โอ้โห
ไม่ชาร์จอ่ะ ไอ้เชี่ยไปเทโอ
ของตก2ชิ้นน่ะ อย่าอยู่ใกล้ๆกันเลย อยู่ใกล้ๆกันนี่ตายหันเลยนะฮะ
อยู่ใกล้ก็ได้นะอุ้ยเกิดอะไรขึ้น บอส
เหมือนจะอุกกาบาตหรือเปล่า
แข็งแข็งแข็ง
โอ้ยมันเหงาแล้วแข็งเลยพร้อมกัน
ยังไงเนี่ยกูต้องเข้า
เหงาปะเนี่ย
อุ้ยไม่เหงา
ไม่ใช่เหงาบ้าเลยเนี่ย
เหงาอะไร
หายเหงาเลย
เหงาละ
โอ้โห
เหงาเหงา
เหงาอะเมื่อกี้
เหงาเลย
เป็นไงล่ะเหงาอะ
เหงาเลยเมเทโอลงหัวเต็มๆเลย
หายเหงาเลยไหมล่ะอุ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน
อุ้ยเหี้ยว่าวเจ็บปวดมาก
ตายจนขี้เกียจเล่นแล้ว
แค่แข่งอีวี่เหอะเป็นอะไรที่หลอกกันเองมาก
เฮ้ยมันช่วยได้
ไอ้ล่างนี่คือเมเทโอมันบ่อยมาก
อ้ายไม่ได้โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมควรที่จะแปลงร่าง
ยกเขายกเขายก
ดีมาก
ยกต่อยกต่อ อันนั้นยกว่าวเฮ้ยได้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 
ติดอยู่ติดอยู่
เกือบว่าว
นอนไปก่อนได้ค้อน
คุยกับเขาปะเนี่ย ไว้เดี๋ยวก่อนตื่น
อุ้ย
เฮ้ยทำไมแข็ง
ตั้งสติกับมวย
ถามแกเนี่ย
ถามว่า
ไปละมันว้าไปละ ลุกได้
เลย
พอถีบทีไรเหงาทีเลยว่ะ
ปิ้นนอนยาวอ่ะ
นอนยาวๆนอนง่วงตื่นมาเจอเวทโออีก
เฮ้ยเมเทโอเล็กกันได้ว่ะใช้ วานาแอมเบิลกันได้ แน่นอน
ก็หลบได้นะมาเมเทโอเล็กเนี่ยหลบได้
ต้องแดกยา stamina ก่อนอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้ว ไม่พอใจเลย
ไอวีเคียว buff เพิ่ม stamina ให้ดีครับ
โอ้โหคือเกิดมามันทำอะไรไม่ได้เลย
หล่นใส่กระบาล
ตายห่าแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
หล่นใส่กระบาลไป
คือให้กูกินยาหน่อยก็ไม่ได้ไงวะ
ไม่ให้โอกาสปินนี่ลุกขึ้นมานั่ง
ให้โอกาสกูยืนบ้าง
ให้โอกาสปินได้ยืนเอ้ยสัตว์ได้ตายเลย ไม่กล้าไปแหย่ปินเยอะเลยตาย
ไปกูไม่เล่นไหม
ไปอุ้ยเสียวตูดเลยนิดเดียว ยืนแป๊บหนึ่งพักเหนื่อย
เรื่องไหนวะเนี่ยไอชิบหายโอเคไกลร่างขอเวลาซ่อมเกราะ ไม่ใช่พอกูเป้งเป้งแม่งมากลางหลังกูนี่
เมเทโอใช่
อย่านะขอกินยา
แช่ไว้ลูกขอซ่อมแป๊บนึง
เฮ้ยมันเหงาอ่ะ
มันเหงามันอยู่คนเดียว
กล้าทำอะไรตอนนี้อะไรมันก็ไม่รู้
ไม่แล้วอ่ะ
แปลงร่างบ้างดีกว่า
โอ้ยโอ้โหมึงเจอซีน้ำมตะกูเซ็ง
โอ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
แล้วกูมาแปลงร่างตอนที่แม่งเป็น
โอ้โหกูต้องหนีลูกไฟลูกเฟย ไม่ได้โอ้
โอ้ โอ้ โหบอลโลแตก
รอดเว้ยรอดเว้ย
ผมยังมีชีวิตอยู่ทุกคน
โอเคขอแปลงร่างแป๊บ ขั้นสองเลยด้วย
ขั้นสองไปเลยทีเดียว
เพิ่ม damage เข้าไปอีก
แล้วทำไมผมเปลี่ยนเป็นขั้นสองไม่ได้วะกด X แล้วแม่งไม่เปลี่ยน skill ให้เฉยเลย ดอก
น่าสงสารมาก
น่าสงสารเขานะครับ อุ้ยเชี่ยโดนฟันปาด
ไม่พอแปลมาขั้นสองหมื่นลดเวลามันหายไป1 นาทีวะ
เวลามันจะลดลงครับ
ลดลงไป1 นาทีครึ่งครับ
โอ้โห
เพราะว่าขั้นสองมันดีเกินก็เลยต้องลดเวลา
แทนที่จะเพิ่มเวลาให้คุณหน่อย
ขั้นสองในขนาดนี้ถ้าขั้นสามนี่แม่ง Dark Knight แม่งต้องมีหางยาวถึงอนุสาวรีย์
รอมันยาวๆครับพอขั้นสามจะมา
แต่มี skill แล้วนะแต่ว่าอุ้ยเฮีย
ใช่ skill ขั้นสาม
ว่าแล้วหมดสติเดี๋ยว ไงดีวะ ปืนเองเอาไม่เอาเก็บไว้ เก็บไว้ดีกว่า
มีคนชุบตี้มีคนชุบตี้
เยี่ยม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 ผมจะเก็บวีวีไว้ชุบ ตัวเองรอบหน้า
อ้าวแค่หมดเวลาแล้ว
สามหลอดแล้ว
ยิงแสงไฟอย่างกับเรียกแบทแมน
โอ้โหแล้วดูมันบินไปฝั่งนู้นใครเขาไปเดินฝั่งนู้นวะ
เที่ยวว่าว
โอ้ย
เอ้ามันตายในตรงกลางเนี่ย
ใจกลางอากาศ
โดนปาดเมื่อกี้เหรอพี่
ไอเจโอวะกูตายแน่นอน ซื้อเลยก็ได้นะไม่แคร์
โอ้แช่แข็งนานมาก ไอเราก็แช่แข็งต่อไง
ไอติมไอติม
เฮ้ยเหงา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 ตอนแช่แข็ง เหงาบอกว่าวะหรือว่าไม่เทโอ
เดี๋ยวต่อไปไปเที่ยวลงหัวอีกตึ้ง
โอ้ยเย็ดเข้
เฮดแคสอีกแล้ว เอาระเบิดไปกิน
ตรงนี้มันแคบจัง เอาไปกลางๆหน่อยไหม ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โอ้แม่งสะบัดชิบหาย
สะบัดสามที
สะบัดสามทีอ่ะ
หลบแยกเสะ เปิดไฟ
เปิดเลยเปิดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงนั้นตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
แช่แข็งแม่ง เอ้า
คอมอน
อุ้ย การทัน
โอ้ดีนะกันกิ้งทันชิบหาย
แต่วันนั้นที่ไปกับโป๊กกำแพงฝั่งนู้นไหม
ร่างนี้มันรู้สึกว่าเดฟมันน้อยว่ะ
ร่างนี้ร่างไฟเดฟก็น้อยนะร่างนี้เดฟน้อยมากผม ไอ้เหี้ยผมฟาดทีละ 3,000 อ่ะ
เฮ้ยเหงาเหงาเหงา
เหงาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
เหงาเหงาเหงา
เบื่อเฟรมอมตะที่ไหน
เหี้ยไรแฟร์ไอ้สัตว์
อีกครึ่งหลอดครึ่งหลอด
แป๊บเดียว ว่าแล้ว
โอ้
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 อุ้ยชิต
กลางหัวเลย ไอ้บ้า
ไม่ใช่ว่าตกตอนยิงเลเซอร์เสร็จพอดีด้วยนะ
ผมชุบตี้ผมชุบตี้ผมชุบตี้
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ชุบเลยตัวไม่คุ้ม ตายเพิ่มให้แล้วเนี่ย
กลางหัวกูเลย
ไอ้เหี้ย stamina กูหมดกูกันไม่ได้
ไปแล้ว เย้ ยกมือเพื่อเป็นสิริมงคล
นอนตูดขาวเลยกู
มันตูดขา เย้ จริงไอ้ร่างสายฟ้าคือมันเหมือนกับพลังป้องกันแม่งหายไปครึ่งหนึ่งป่าวะ
ไม่รู้
ใช่ครับร่างสายฟ้ามันจะเปราะลงมากมาก
จากฟาดทีละ 2,000 2 ครั้งผมฟาดทีละ 3,000 2 ครั้งอะแม่ง damage แม่งขึ้นแบบ เยอะ
ร่างไฟก็เปราะลงแต่ว่าเปราะลงแค่นิดเดียว
แต่ร่างธรรมดาก็มันก็ธรรมดามันอะ
แม่งไม่ได้เคียวได้เลยแม่งเซ็ง
ได้ไรโรยอะ ได้แต่กราก
น่ารักจุงไป
ถ้าได้เกล็ดสีเขียวนี่จะเยี่ยมมากเลย
เคยได้ไปแล้ว2 ครั้งไง
โอ้โหเอาไปทำอาวุธแล้วมั้งครับนั่นนะ
เอาไปขายแดก
ขายหมด
ทำอาวุธอะไร ขายแดกก่อนไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบ
ครับนะครับ Death's Shadow ครับที่เห็นไป
นอนตูดขาวเลยไม่ได้ซ่อมชุดด้วยตัวอีวีนี่ตูดขาวขาว
เจ้า
แต่ถ้าเกิดปรับตัวสีดำก็อีกเรื่องนึง
ดากดำครับ
<laughs>